สวัสดีค่ะ ดูซิมาเจออะไร นี่กระบองเพชรปลอม จะบอกกันนะคะ ช่วงนี้อยู่อเมริกามาท่องเที่ยว แต่ว่าเห็นอะไรที่เป็นกระบองเพชรก็นึกถึงทุกๆท่านไม่ได้ก็เลยเอามาดูกันไหน มาดูซิ มีอะไรบ้าง นี่ถังทองค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ซิลิอุส ราคาเท่าไหร่นะดูซิ อ๋อ 9.99 9.99 ก็10เหรียญ 10เหรียญคูณ30 300 อันนี้ 14.99 ก็ประมาณ 15 15 3 450 โอ้ แต่ก็ถูกกว่าของจริงไหมอะนี่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็ทางจะถังทองนะ แต่ขนดูยุ่งเหยิงนิดนึง อันนี้เท่าไหร่หันก่อนนะ มองไม่เห็น 499 ค่ะ 5เหรียญ 5 30 550 บาท เออ น่ารัก น่าเลี้ยง อันนี้เสมาหรือว่าไมโครเดซิสก็ไม่รู้ ดูซิ อันนี้ก็ 499 5เหรียญ 150 บาทค่ะ เบานะคะ น้ำหนักเขาจะเบาๆ แล้วก็ทำด้วยคล้ายๆผ้า แล้วก็มีขนขน น่ารักดีค่ะ พอดีเห็นแล้วก็เลยนึกถึงทุกคน อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกระบองทองไหม หรือว่า ดาวล้อมเดือนแต่ยืดๆ หรือพันอะไรดีคะ ขนจะยุ่งนิดนึงนะคะ ไม่ได้หวีขนค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ 7998 นะคะ 8 3 24 240 บาท เป็นโอ่ง เป็นทรงโอ่งนะคะ มีหินโรยด้วย ก็ดีนะคะ ปลูกอย่างนี้ไม่ตายดีค่ะ นี่เอามาเลี้ยงให้ดู น่ารักดีนะคะ พอดีมาเดินอยู่ที่ห้างทาร์เก็ตที่อเมริกา แล้วพอดีมาแผนกต้นไม้เห็น น่ารักดีค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อมานะคะ ดูเฉยๆค่ะ เราเลี้ยงของจริง อันนี้ซิลิอุสขนก็จะยุ่งเหยิงหน่อยแต่แท่งก็สีออกฟ้าๆอมเขียวเหมือนของจริงนะคะเนี่ย นี่ อันนี้ถังทอง โอ้โห หนามเฟี้ยวเลย หนามเฟี้ยว น่ารักดีค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจเวลามาเที่ยวก็ซื้อไปปลูก อันนี้ก็ดีนะคะ เอาไว้วางประดับห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาก็นิยมประดับประดาด้วยต้นไม้ แล้วอาจจะเป็นช่วงนี้ ช่วงหน้าร้อนเขานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เน้นขายต้นไม้ ก็ทำให้รู้ว่ามีคนนิยมต้นกระบองเพชรเยอะนะคะนี่ <laughs> เอามาวางเรียงกันดูซะเลย โอ้เขาก็พยายามเลือกสายพันธุ์ แสดงว่าสายพันธุ์พวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมเขาทำลงมาดูข้างล่างอะไร อู้อันนี้ซิลิอุสแท่งโตค่ะ ซิลิอุสแท่งโตเลย หาราคาไม่เจอค่ะ แล้วก็พอดียกมือเดียวไม่ไหว หาราคาไม่เจอ น่าจะอย่างน้อยก็ต้องเกิน 500 บาทค่ะ เพราะว่าไอ้กระถางข้างบนนั้น 500 กว่าบาท อันนี้น่าจะสัก1,000นี่มีอะไรเนี่ย อากาเว่ อากาเว่ก็มี อันนี้ ว่านหางจระเข้อะโลเวล่าก็มี นี่ของปลอมทั้งหมดนะคะ ทำด้วยพลาสติกบ้าง ทำด้วย ผ้าบ้าง กระถางนี่เป็นกระถางเซรามิกเขาทำสวยดีนะคะเนี่ย คือเอาไปตั้งแบบ ขำๆสวยๆ ก็เป็นเครื่องประดับได้ดี ตามโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่า อย่างพวกเราปลูกของจริงกันได้แล้วก็ปลูกกันเองเถอะค่ะบางทีประเทศเขาบางทีอากาศเขาเย็น เขาปลูกยากเขาเอาไปตั้งแบบนี้มันก็สวยดี ไม่ต้องรดน้ำ บางที่เขามีแบบติดดอกปลอมๆด้วยนะคะ น่ารักดีค่ะนี่นะคะ เราก็เลยจับเรียงกันให้ดู <laughs> เอามาฝากเพื่อนๆกัน เผื่อใครสนใจห้าง Target ที่สหรัฐอเมริกานะคะ <laughs> น่ารักดีค่ะ วางเรียง ราคาก็พอจับต้องได้นะคะ 150 300 เทียบกับของจริง ถ้าของจริงไซส์เท่านี้อาจจะแพงกว่า เนี่ยอย่างดูซิลิอุสแหมจัดกอมาซะสวยเลย ดูแต่ขนมันไม่เหมือนไปนิดนึงนะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ใส่กระตะกร้า น้ำหนักเขาไม่หนักมากนะคะ ข้างในตะกร้าเขาคงเป็นโฟม แล้วก็แปะแค่ด้านบนนี่ ดูลักษณะหนาม โอ้โห ยุ่งเหยิงมาก <laughs> สวยดี เขาคงขายได้ค่ะ เขาถึงทำมา มีกระถางเปล่าก็มีนะ นี่อันนี้อะไร โอ้โห เสมากอใหญ่ เอ๊ะ หรือว่าทูน่านะ แต่ดูไม่มีหนามนะคะ อันนี้ทำด้วยเหมือน ทำด้วยปูนปลาสเตอร์หรือเปล่าไม่ทราบค่ะ จับดูแล้วมันแข็งๆเนี่ยดูใกล้ๆ เนี่ยจับดูแข็งๆ แต่เขาไม่มีหนาม แต่เขาก็ทำได้ดูคล้ายนะคะ แต่ทรงใบดูหน้าทางจะคล้ายพวก opuntia ทูน่ามากกว่า หนามเหลืองเชียสวยเชียนะ ใส่เป็นกระถาง เป็นคล้ายๆเชือกถักหรือว่าผักตบชวาอย่างเงี้ยค่ะเบาๆ น้ำหนักก็ไม่มาก อันนี้แอบดูราคาแล้วก็หาไม่เจอค่ะ ไม่มี ก็น่าจะสักประมาณพันบาท หลักพันขึ้นไป ทำเป็นต้นโตเลยนะ อันนี้ไม่ใช่แบบต้นเล็กๆตั้งโต๊ะค่ะ อันนี้ตั้งต้นโตสวยดีค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ขายอยู่ตรงแผนก เครื่องประดับตกแต่งบ้านค่ะ <laughs> ดูขำๆนะคะ อย่าซีเรียส มันก็มีข้อดีของเขาค่ะสำหรับคนที่เขาเอาไว้ตั้งโชว์ สำหรับพวกเราคนรักกระบองเพชร ก็ให้รู้ไว้ว่าเขามีแบบนี้กันนะคะ แต่อย่าไป รู้สึกดีหรือไม่ดีอะไร อันนี้สลัดไดค่ะ euphorbia แลคเทีย อันนี้ใบเยอะนิดนึง โอ้แบบสีแดงด้วยนะ ทำด้วยพลาสติกค่ะ แล้วก็ใช้กระถางจริงข้างในเป็นปักด้วยโฟม แล้วข้างบนก็โรยทรายปลอมๆนิดนึงค่ะ นี่ดู แตกยอดด้วยนะ มีใบด้วย <laughs> น่ารักดีนะคะ <laughs> ก็วันนี้ไหนดูเลย ดูสิ ราคาเท่าไหร่เนี่ย มองเห็นไหมเอ่ย 24.99 ก็25 25 คูณ 3 โอ้ เกือบ 2,000 เลยเหรอ คูณผิดหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ ค่ะ ก็ <laughs> ดูกันขำๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ แวะมาทักทายสวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับคลิปอันนี้แล้วเดี๋ยว ในทริปที่เราไปเนี่ยเราจะมีไปดูสวนกระบองเพชรด้วย แล้วถ้าเกิดเจอต้นไม้อะไรน่าสนใจก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝาก เข้าไปในเพจด้วยนะคะ ชื่อ MookCactus เหมือนกัน แล้วก็ IG ก็ MookCactus เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย